กับ Formula 1 อีกรอบหนึ่ง Formula 1 มีเรื่องของ Red Bull Racing กับ Honda นั่นเองครับที่ ในปีหน้า คือพอสิ้นฤดูกาลนี้เนี่ย Honda เองก็จะถอนตัวจาก Formula 1 แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ มีความ น่าสนใจ หลายๆอย่างว่า สรุปแล้ว Red Bull Racing เนี่ยเขาจะ เดินหน้ายังไงต่อ กับเรื่องหน่วยพลังงานหรือว่า power unit ตรงนี้มีรายละเอียดมาฝากกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปครับมาดูประเด็นของ Red Bull กับ Honda ในปี 2022 กัน ว่าการทำงานของ Red Bull Honda ในปีหน้าเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร หลังจากที่ Honda ประกาศอย่างชัดเจนครับยืนยันว่าพวกเขาจะออกจาก Formula 1 อย่างเป็นทางการหลังสิ้นฤดูกาล 2021 ก็คือปีนี้นั่นเอง แต่ว่าความร่วมมือของ Red Bull กับ Honda ครับก็ได้รับการยืนยันเมื่อวานนี้เปิดเผย ร่างแผนการทำงานร่วมกันในปี 2022 ออกมาแล้วนะครับว่า ทั้ง Red Bull Racing และก็ Honda เนี่ยก็จะทำงานร่วมกันต่อไปในฤดูกาล 2022 ครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ครับคือ Honda ก็จะยังคงให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดกับ Red Bull และ Alpha Tauri ในฤดูกาล 2022 ขณะที่ในปี 2023 ครับจะเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่การดำเนินงานเองแบบ 100% ของ Red Bull Powertrain Red Bull Powertrain ตรงนี้ก็จะเป็น โรงงานหรือว่าหน่วยการทำงานหนึ่งของ Red Bull Racing นั่นแหละครับก็จะเป็นหน่วยที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานต่อสำหรับการพัฒนา วิจัยและก็ผลิตเครื่องยนต์สำหรับ Formula 1 ให้กับ Red Bull Racing แล้วก็ Alpha Tauri นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรครับรายละเอียดครับบุคลากรบางส่วนของ Honda Racing Development UK ในสหราชอาณาจักรครับจะถูกโอนถ่ายไปทำงานให้กับ Red Bull Powertrain เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการทำงานที่ต่อเนื่องขณะที่ทั้งสองบริษัทครับจะร่วมงานกันในโครงการอื่นๆที่นอกเหนือจาก Formula 1 ด้วย เนี่ยเห็นไหมข้อตกลงมันก็กระจายออกไปเรื่อยๆนะครับในแถลงการครับ Red Bull Racing เนี่ยระบุว่าข้อตกลงดังกล่าวครับเป็นการกระจายความร่วมมือระหว่าง Red Bull Group และ Honda ไปยังกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตอื่นๆ นอกเหนือจาก Formula 1 โดยครอบคลุมไปถึงการถ่ายโอนหน่วยพัฒนาหน่วยพลังงานหรือว่า Power Unit จาก Honda ไปสู่ Red Bull Powertrain นอกจากนี้ครับจะมีการร่วมงานกันในด้านการพัฒนานักขับระดับเยาวชน ด้านการตลาดและ branding ตลอดจนถึงการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตรายการอื่นๆ ทั้งนี้ครับ Red Bull ระบุชัดเจนครับว่าใน Formula 1 Red Bull Powertrain จะมีสิทธิ์ใช้ IP หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาของ Honda ในด้าน Power Unit นับตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นไป เอาง่ายๆคือ มันก็เป็นการถ่ายโอนลิขสิทธิ์ทางด้านปัญญานะครับ คือ ทุกอย่างนะครับ โน้ตฮาวทุกอย่างในด้านเครื่องยนต์ Formula 1 ของ Honda ก็จะถูกถ่ายโอนให้กับ Red Bull นะครับ ขณะที่ Honda ก็จะก้าวเข้ามา support ให้กับ Red Bull Powertrain ผ่านการประกอบ Power Unit การจัดหาและสนับสนุนด้านวิศวกร ด้านวิศวกรรมภาคสนามแข่ง และความช่วยเหลือด้านการแข่งขันในปี 2022 ก็เอาง่ายๆ ในปี 2022 เนี่ย ก็จะยังคงเห็นบุคลากร ของ Honda อยู่ใน pit ของ Red Bull เช่นเคย และก็จะมีการทำงานร่วมกันด้านเครื่องยนต์ที่เข้มข้นมากขึ้น ก่อนที่จะถ่ายโอน หน่วยการทำงานด้าน Power Unit ไปเป็น ชื่อของ Red Bull Powertrain นั่นเองครับ โดยในปี 2023 เป็นต้นไปครับ Red Bull Powertrain จะรับผิดชอบด้านการผลิตประกอบและบริการทั้งหมดของเครื่องยนต์สำหรับ Red Bull Racing และก็ Scuderia Alpha Tauri ก็เป็นไปตามคาด คือในปีหน้าเนี่ย Honda จะยังให้ความช่วยเหลือด้านเครื่องยนต์อยู่ แล้วก็จะทำงานร่วมกันไปนะครับ แล้วในปี 2023 ก็จะถ่ายโอนจาก Honda มาเป็น Red Bull Powertrain นอกจากนี้ครับเพื่อให้ความมั่นใจในการทำงานอย่างต่อเนื่อง ก็จะมีการโยกย้ายบุคลากรจาก Honda Racing Development UK ในสหราชอาณาจักรครับ ไปทำงานให้กับ Red Bull Powertrain นับตั้งแต่ปี 2022 มันก็จะเป็นการเริ่มที่จะ merge กันไปเรื่อยๆทำงานด้านเครื่องยนต์นะครับ ขณะเดียวกันครับ Red Bull ยังยืนยันอย่างเป็นทางการว่า โปรเจกต์ Junior Team ของ Red Bull ก็จะทำงานร่วมกับ Honda Formula Dream Project เพื่อสานต่อการพัฒนานักขับดาวรุ่งชาวญี่ปุ่น ให้ขยับขึ้นสู่ Formula 1 ตามรอยของยูกิซึโนดะนั่นเอง ก็นี่แหละครับชัดเจนว่าทำไมยูกิซึโนดะถึงยังคงอยู่ใน Alpha Tauri คริสเตียนฮอร์เนอร์ครับซึ่งเป็น team principal ของ Red Bull ครับก็แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่า ขอบคุณการสนับสนุน ในปี 2022 ที่ Honda มีนะครับเขาบอกว่าการทำงานร่วมกันระหว่าง Red Bull กับ Honda เนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่วิเศษมากๆนะครับ นี่คือคริสเตียนฮอร์เนอร์นะครับ
I think a few highlights of the partnership.
ก็คริสเตียนฮอร์เนอร์เองก็บอกนะครับว่าเนี่ย หลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะลงตัวมากการทำงานร่วมกับ Honda นะครับเขาบอกว่าการทำงานร่วมกันระหว่าง Red Bull กับ Honda ประสบความสำเร็จอย่างมาก ในขณะที่ความสัมพันธ์ของใน Formula 1 กำลังเปลี่ยนแปลง ทั้งคู่ต่างก็อยากให้เรื่องนี้เป็นจุดจบของเรื่องราวคือเอาง่ายๆเขาก็อยากจบให้มันสวยที่สุดแล้วก็สานต่อการทำงานไปเรื่อยๆนะครับเขารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ Red Bull Powertrain มีความทะเยอทะยานและก็มีความน่าตื่นเต้นและก็ได้รับการสนับสนุนอย่างมากจาก Honda ทั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทางเทคนิคด้วยแล้วก็การดำเนินงานในปี 2022 ซึ่งก็จะช่วยให้มั่นใจได้ว่า Red Bull Racing จะเปลี่ยนสถานะจากแค่เพียงผู้ผลิตแชสซีไปเป็นผู้ผลิตในส่วนของ Power Unit ด้วยนั่นเองครับ นั่นก็เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับของ ทางด้านของคริสเตียนฮอร์เนอร์นั่นเองก็ถือว่า มีความน่าสนใจอย่างมากครับหลักๆ ก็จะมีเรื่องนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญที่สุดซึ่งแน่นอนว่าในปีหน้า Honda ก็จะยังปรากฏอยู่ใน Formula 1 ในฐานะผู้สนับสนุนแทน นะครับสนับสนุนทั้งไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องเงินทุนด้วยไหมนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็สนับสนุนด้านโน้ตฮาว แล้วก็ยังคงเป็นผู้ประกอบเครื่องยนต์หรือว่าผู้ประกอบ power unit ให้กับ Red Bull Racing อยู่ก่อนที่ในปี 2023 Red Bull Powertrain ซึ่งเป็นหน่วยงานใหม่ของ Red Bull Racing เนี่ยก็จะเป็นคนที่จะผลิตแล้วก็ประกอบเครื่องยนต์เองทั้งหมดนะครับ แล้วก็บุคลากรของ Honda ใน Honda Racing Development UK เนี่ยก็จะ ถูกเทรดนะครับย้ายมาร่วมงานกับ Red Bull Powertrain ด้วยนะครับนั่นก็คือรายละเอียดสำหรับ Red Bull แล้วก็ Honda ในการร่วมงานกัน